สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ แพลจะมาทำคลิปแกะพัสดุ พัสดุอะไรก็ มันก็คือพัสดุอันนี้นะคะ พัสดุเคสโทรศัพท์นะคะ ที่แพลสั่งมาจากแอป Shopee เนาะ สั่งมาทั้งหมด สาม อัน แปดสิบ แปดสิบหก บาทนะคะ เพิ่งมาส่งเมื่อเช้านะคะ แล้วเราก็รีบเอามาทำคลิปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาแกะดูกันเลยดีกว่าเนาะ คือต้องหักห้ามใจตัวเองไม่ให้แกะก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะ เพราะว่าอยากดูมากว่ามันจะสวย มันจะตรงปกไหมนะ
ห่อมาแบบดีด้วย ห่อมาหนาแน่นมาก โอ้
เฮ้ย มันจะตรงปะวะ ก็ต้องมาลุ้นกัน แอป Shopee นะคะ นี่ทุกคน เห็นไหม อ่ะมาดู โอ้ย โอ้ย อันนี้ตรงอยู่เว้ย แต่คือแบบว่าที่แพลวเห็นในรูปใน ที่แพลวเห็นในรูปมันอะ สี สีมันจะไม่สดขนาดนี้นะ อันนี้สีเข้มมาก อันนี้จะเป็นสี สีส้ม เขียนว่า hello นะคะ อันนี้จะเป็นผู้หญิง จะเป็น girl นะคะ คือที่เห็นในรูปสีมันไม่ได้สดขนาดนี้นะ อันนี้ทำไมสีมันแจ่มจังเลยอะ <laughs> ดูดิ แต่ก็สวยนะคะ ก็ชอบ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ ที่แพรวสั่งมา จะเป็นสีขาวเนาะ จะเป็น rainbow happy นะคะ จะมีก้อนเมฆ มีอะไรอะ อวกาศ มีสายรุ้ง มีหมีนะคะ นี่ จะเป็นเส้นๆขีดแบบเนี้ย เคสนี้มันจะไม่ ไม่ใช่เคสที่เรียบเลยนะคะ มันจะเป็นเคสที่แบบ เออ มีเส้นขีดแบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ จะเป็นสีขาวนะคะ ตรงปกอยู่ เออ มันตรงอยู่ อันต่อไปนะคะ จะเป็นอันนี้ สีม่วง สีม่วงออก สีไม่สีม่วงสดอะ สีม่วงแบบ สีเทาๆ ม่วงเทาๆอะเออ นี่นะ เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ เกาหลีเหรอ หรือจีน อันนี้เอ่อสามเคสนี้นะคะที่แพลวสั่งมาเนี่ยมาจากต่างประเทศเลยเด้อรอมาหนึ่งอาทิตย์ทุกคนสั่งไปวันเสาร์ที่แล้วเพิ่งได้วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์วันที่แล้ววันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็มาอีกอาทิตย์นี้ได้วันอาทิตย์นะคะ นี่สามอันทั้งหมด แปด แปดสิบหกบาทนะสวยอยู่เออ ร้านไหนแพรก็จำไม่ได้นะก็คือช่วงนั้นมันลดราคาพอดีเคสเนี่ยแพรไม่รู้ว่ามันอะไรกี่บาทจำไม่ได้แล้วเว้ย <laughs> ลองถ้าใครอยากสั่งนะคะก็ลองไปหาหาดูกันได้นะคะร้านที่เขาลดราคาเคสโทรศัพท์อยู่เนาะ ตอนนี้เคสโทรศัพท์ของแพรมีทั้งหมดยี่สิบสามอัน เนี่ยอันเนี้ยเป็นอันที่หนึ่ง สอง สามรวมกับอันที่เหลืออยู่เป็นยี่สิบเป็นเป็นทั้งหมดยี่สิบสามอัน ก็คือเบื่ออันเก่าก็เลยอยากแสนใหม่นะคะ ก็มีแค่พัสดุเดียวเลยเนาะ คลิปนี้แพรก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเลยเด้อร้อนมากทุกคนไม่ได้เปิดพัดลม ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ไว้เลยนะคะไปเลย